การจัดตั้งคณะวิทยาการเรียนรู้และศึกษาศาสตร์ที่ธรรมศาสตร์เนี่ยนะครับเรามุ่งมั่นทำงานโดยเฉพาะการรวบรวมเอาผู้คนนะครับที่มาจากหลากหลายสาขาวิชานะครับมาช่วยกันมองมาช่วยกันวิเคราะห์มาช่วยกันแสวงหาแนวทางในการแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนรู้และการศึกษาของประเทศ
พวกนี้มันก็คือดึงเอาความถนัดความเชี่ยวชาญของคนที่แตกต่างเนี่ยมาออกแบบด้วยกันมาทำงานด้วยกันเพื่อสร้างการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนนะคะในมิติที่มันรอบด้านขึ้นลุ่มลึกขึ้นนะคะก็มีหลักคิดเรื่องความเป็นชุมชนการทำงานเป็นทีมเนาะการทำงานด้วยกันนะคะ team teaching ก็เป็น น่าจะเป็นคณะแรกๆในประเทศอะที่บุกเบิกทำเรื่องนี้อย่างจริงจังเนาะ
เราพยายามจะสร้างสังคมที่เคารพและเรียนรู้ร่วมกันนะครับ แปลว่าเรามีเซนส์ของสิ่งที่เราเรียกว่า empathy นี่ที่เราอยากจะปลูกฝังให้กับ ผู้คนที่เกี่ยวข้องกับคณะของเรา ผู้คนที่เกี่ยวข้องกับ ระบบการเรียนรู้ของประเทศนี้ว่าจริงๆแล้วการเรียนรู้ที่ดีต้องนำไปสู่การที่เราจะเคารพซึ่งกันและกัน เคารพในความแตกต่างหลากหลาย และสามารถที่จะมีวิธีการในการอยู่ร่วมกัน
มันเกิดจากโจทย์ที่เรามาคุยกันก่อนตอนนั้นเราเชิญ คนที่ทำงานด้านการศึกษาจากหลายๆวงเนาะ ทั้งวงที่เป็นการศึกษาทางเลือกการศึกษาในระบบนะจากหลากหลายเลยในแวดวงเนี่ยมันก็จะมีอยู่ เอามานั่งคุยกันว่าถ้าเราจะสร้างโรงเรียน ขึ้นมา หนึ่งโรงเรียนเนี่ย สิ่งที่โรงเรียนนี้มันควรจะเป็นแล้วมันไม่ไปซ้ำรอย กับความเจ็บปวดเดิมๆของโรงเรียนที่อยู่ในระบบแบบเดิมๆเนี่ยโรงเรียนนี้มันควรจะมีหน้าตาเป็นยังไง
เพราะว่าเราเนี่ยต้องคิดเผื่อไปถึงคนที่เราจัดการเรียนรู้ให้ ไม่ใช่แค่ใน 3 ปี 5 ปี แต่ว่าเป็นในอีก 10 ปีข้างหน้าเนี่ยเด็กพวกนี้อาจจะต้องไปเป็นกำลังสำคัญในการที่จะต้องไปใช้ชีวิตอยู่ในสังคมอย่างเงี้ยตัวเขาเองเนี่ยควรจะมี แก่นในการเรียนรู้ที่ดีที่หน้าตาเป็นยังไง แล้วการเรียนรู้ที่เรากำลังจะจัดให้เขาเนี่ยมันมีความหมายต่อชีวิตเขาขนาดนั้นไหม
เราก็มีหลักการมีการวางแผนมีการพูดคุยจนมันกลั่นกรองมาเป็นตัว หลักสูตรของเราแล้วก็คิดว่ามันจะสามารถเป็นตัวอย่างให้กับโรงเรียนอื่นๆได้ในการที่จะให้โรงเรียนอื่นๆเนี่ยกล้าที่จะพัฒนาแนวทางการเรียนรู้ของโรงเรียนให้มันหลุดจากกรอบเดิมแล้วมันจะได้ปลดล็อก pain point หลายๆอย่างที่มันกำลังเกิดขึ้นในการศึกษาไทยตอนนี้ค่ะ
แล้วเราก็เชื่อว่าการเรียนรู้เนี่ยมันจะทำให้คนเนี่ยเข้าใจพัฒนา องค์ความรู้ของตัวเองอยู่เรื่อยๆแล้วก็นำไปสู่การพัฒนาทางสังคมที่มากขึ้น
พูดอยู่เสมอว่ามันจะเป็นสังคมแห่งการเคารพและเรียนรู้ร่วมกันเนาะเพราะฉะนั้นหัวใจของมันจริงๆของกิจการนักศึกษานะมันคือการจะทำยังไงให้เกิดวัฒนธรรมองค์กรที่ จะช่วยให้เกิดพื้นที่ปลอดภัยและเกิดการเรียนรู้ ความแตกต่างหลากหลายได้ดีที่สุดนะครับ
ก็คือหลาย ๆ กิจกรรมเนี่ยก็จะทำให้เราได้พัฒนาตนเองเนาะทั้งการเปิดประสบการณ์แบบโลกกว้าง การเข้าร่วมสังคม แล้วก็การพัฒนาทั้ง hard skill และ soft skill เพราะว่าเราเองก็แบบได้เป็นทั้งผู้จัดแล้วก็ผู้เข้าร่วม แล้วก็ในส่วนของการพัฒนาตนเองเนี้ยนะเราจะได้นำไปต่อยอดในแบบชีวิตในอนาคตแบบการทำงานเนี่ยในส่วนของ การเข้ามา support ของอาจารย์แล้วก็เจ้าหน้าที่อย่างเงี้ยก็คือเราจะรู้สึกว่าไม่เกร็งเวลาที่เราต้องไปปรึกษาเขาแบบเขา friendly มาก ๆ แล้วก็ เขาเรียกอะไรอะแบบว่าเราก็เป็นกันเองกับอาจารย์ด้วยแบบว่าเหมือนแบบอยู่กันแบบครอบครัวป๊าป๊า daddy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ปัจจุบันสังคมนะคะมีความซับซ้อนแล้วก็เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว แล้วเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาด้วย การที่เราเนี่ยในฐานะทั้งผู้เรียน แล้วก็ในฐานะผู้ที่ทำงานด้านการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้อื่น หรือว่าด้านการทำงานด้านพัฒนามนุษย์เนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีความรู้ในเชิงสหวิทยาการ และมีมุมมองที่หลากหลาย เพื่อที่ว่าจะได้สามารถปรับเปลี่ยนยืดหยุ่น แล้วก็ปรับเปลี่ยนหน้างานของตัวเองให้เข้ากับสภาพสังคมที่เปลี่ยนไปได้
สิ่งที่เราทำอยู่ก็คือว่าเราไม่ได้สอนคนเดียวเราสอนเป็นทีมเนาะการสอนเป็นทีมเนี่ยสิ่งสำคัญเลยจริงๆมันคือเพราะว่าอาจารย์แต่ละคนน่ะ ถูกพัฒนาถูก train ถูกฝึกหัดมาให้เชี่ยวชาญในเรื่องใดเรื่องหนึ่งพอนักศึกษาได้เจอกับอาจารย์ที่มีความลึกซึ้งในสาขาวิชาของตัวเองแล้วเนี่ย พอมันมาเจอกันหลายๆคนมันทำให้เราเห็นเรื่องเรื่องเดียวกันเนี่ยในมุมมองที่หลากหลายมากขึ้น ทำให้นักศึกษาสามารถเห็น ภาพของการเรียนรู้ของมนุษย์ที่กว้างกว่าเพียงแค่ศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่งครับ
ในเรื่องเรื่องหนึ่งเนี่ยค่ะอย่างเช่นยกตัวอย่างวิชาศาสตร์และศิลป์อย่างเงี้ยค่ะในเรื่องหนึ่งเนี่ยอาจารย์ยกตัวอย่างเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนเนี่ยแต่เราอ่ะไม่ได้เรียนรู้แค่ศาสตร์ในเรื่องของการเรียนรู้มันมีทั้งในเรื่องของสังคมวิทยา มนุษยวิทยา หรือว่าในเรื่องของจิตวิทยา แล้วก็ในเรื่องของประสาทวิทยา เรียกได้ว่าเรื่องหนึ่งเนี่ยอาจารย์เปิดโอกาสให้นักศึกษาเนี่ยแลกเปลี่ยนในมุมมองของตัวเอง
หลักสูตรเนี่ยแม้ว่าจะชื่อศึกษาศาสตร์ก็จริง แต่ว่า เราไม่ได้ต้องการผลิตคนเข้าสู่ระบบการศึกษาเท่านั้น แต่ว่าเป็นการผลิตคนที่สามารถสร้างการเรียนรู้นะครับได้ในพื้นที่ต่างๆได้
และนอกจากเรื่องของการเข้าใจเรื่องทฤษฎีแล้วเนี่ยการปฏิบัติแล้วก็การประยุกต์ทฤษฎีให้เข้ากับการทำงานจริงๆในโลกจริงๆที่มีการแก้ปัญหาจริงๆเนี่ยก็มีความสำคัญเช่นเดียวกัน
เด็กของสังคมเนี่ยมันไม่ได้ตอบด้วยแค่เรื่องการที่ครูคนหนึ่งจะแก้ปัญหาได้อะคือเรามองว่าปัญหาหนึ่งอะมันต้องแก้ปัญหาจากหลายศาสตร์
ตัวคณะเลยยึดความเป็นสหะ เพื่อที่ว่าเราจะได้มองทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วยมุมมองที่หลากหลาย แล้วก็เคารพความแตกต่างหลากหลาย ของมุมมองของกันและกันนะอันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองก็คือเรามองว่า เราอยากเปิดพื้นที่ความรู้การเรียนรู้เนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่อย่างที่บอกไม่ได้อยู่แค่ในห้องเรียนและผู้ถ่ายทอดไม่ใช่แค่อาจารย์ เราเชื่อเรื่องนิเวศการเรียนรู้อันนี้เป็นรากฐานของหลักสูตร
สิ่งที่สำคัญมากๆก็คือเราคาดหวังว่าความรู้หรือว่าทักษะต่างๆที่นักศึกษาเรียนรู้ในหลักสูตรนี้จะช่วยทำให้สามารถที่จะมีความรู้เท่าทันตัวเองเนาะแล้วก็สามารถเอาชนะ ข้อจำกัดบางอย่างภายในตัวเองได้ก่อนที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับคนอื่นหรือว่าขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงในระดับสังคมได้ครับ
มีงานวิจัยหลายชิ้นของคณะนะครับที่ตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาต่างๆในแวดวงของการศึกษา หรือว่าระบบของการศึกษาเนาะแล้วผลงานวิจัยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นแนวทางหนึ่งเนาะที่จะอาจจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าชี้นำนะครับหรือว่าเป็นแนะนำให้กับสังคมการศึกษาว่าควรจะต้องมีการ ปรับตัวอย่างไรนะครับพัฒนาตัวเองอย่างไรนะครับที่จะทำให้ ผู้เรียนนะครับหรือว่านักเรียนเนี่ยได้ รับ การเรียนรู้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพได้มากที่สุด
แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยในห้วงเวลาแห่งนั้นเนี่ยเราก็ยังพบแสงสว่างแล้วเราพบกลุ่มคนกลุ่มเล็กๆกลุ่มนึงเนี่ยที่เขาลุกขึ้นมาขับเคลื่อนหรือว่าพยายามจะแก้ปัญหานะคะหรือที่เราอาจจะเห็นแล้วก็เรียกกันว่ากลุ่มภาคประชาสังคมเราจะพบคนกลุ่มนี้ที่เขาพยายามทำงานเพื่อแก้ปัญหาทางสังคม
เราก็จะมีองค์กรอยู่หลากหลายองค์กรมากนะครับมีการเจริญเติบโตขององค์กรก็ว่าได้นะครับซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยหลายๆองค์กรเนี่ยมีเป้าหมายเดียวกันนะครับต้องการที่จะขับเคลื่อนเปลี่ยนแปลงสังคมให้ดีขึ้นนะครับเช่นเดียวกับคณะเราเนี่ยก็สามารถที่จะมาเขาเรียกว่าแบ่งปันทรัพยากรนะครับแล้วก็ร่วมขับเคลื่อนสังคมไปด้วยกันได้
เราทำงานร่วมกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคมรวมไปถึงคนในชุมชนและพื้นที่ที่เราทำงานด้วยระหว่างที่ดำเนินการไปเนี่ยมันก็จะมีเครือข่ายใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดเวลาทั้งเครือข่ายพื้นที่เครือข่ายประเด็นปัญหา และที่สำคัญคือพอจบโครงการแล้วเนี่ยหลายเครือข่ายก็ยังสามารถดำเนินต่อไปได้ยังมีการทำงานต่อเนื่องเนาะซึ่งอันเนี้ยเป็นเรื่องที่น่ายินดี
คณะวิทยาการเรียนรู้และศึกษาศาสตร์ให้ความสำคัญกับการทำงานขับเคลื่อนสังคมสูงมากนะครับ ด้วยความที่คณะเนี่ย มีจุดมุ่งหมายในการที่จะสร้างเรื่องการเรียนรู้ ของสังคมของมนุษย์ให้ดียิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นการทำงานขับเคลื่อนสังคมของคณะเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของการที่จะไปพัฒนามนุษย์ในมุมที่จะสร้างความยั่งยืนขึ้นมาให้ได้นะครับ
สิ่งสำคัญก็คือเราทำงานด้านการศึกษาเราต้องการพื้นที่การเรียนรู้ที่ทำให้ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์หรือนักศึกษาหรือแม้กระทั่งเจ้าหน้าที่เองเนี่ยได้เรียนรู้ไปด้วยกันว่าถ้าเราจะทำงานด้านการศึกษาเนี่ยเราต้องทำยังไง
เราทำงานเหมือนเป็น buddy กัน อาจารย์จะมีเครื่องมือหรือองค์ความรู้ เจ้าหน้าที่อะค่ะเป็นเหมือนคนที่คอยดู ว่าภาพรวมของโครงการเนี่ยจะไปในทิศทางไหนอย่างไร อาจารย์หรือนักวิจัยน่ะจะเป็นคนสำคัญที่จะมาช่วยผลักดันให้เราไปสู่เป้าหมายตรงนั้นได้
สังคมในปัจจุบันก็มีความท้าทายเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ เรื่องของสิ่งแวดล้อม แล้วก็เรื่องของสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ
การที่มันจะขับเคลื่อนประเด็นที่มันค่อนข้างซับซ้อนเราก็ค่อนข้าง มีปัญหาที่มันพันกันค่อนข้างหนักแน่นนะครับแล้วมันจะต้องค่อยๆแก้ไขไปทีละจุดเนี่ยคนที่ทำงานในลักษณะนี้จะต้องมีใจที่มันเข้มแข็งจะต้องมีสภาวะจิตใจที่มีคุณภาพชีวิตที่มันดีก่อนเขาถึงจะสามารถที่จะออกไปช่วยเหลือหรือดูแลคนอื่นได้อย่างมั่นคงนะครับอันนี้เราก็เชื่อว่าการที่เราดูแลคนให้ดีก่อนก็จะทำให้งานขับเคลื่อนของคณะเนี่ยเติบโตไปได้
ทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วมีความสัมพันธ์ที่ดีมันก็เกิดบรรยากาศดีๆในการทำงานร่วมกันเราก็สามารถที่จะทำงานได้อย่างมีความสุขแล้วก็ทำให้ประสิทธิภาพขององค์กรดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
เพราะเรารู้สึกว่าสิ่งที่คณะทำอ่ะ มันค่อนข้างจะทำงานกับความคิดแล้วมันจับต้องไม่ค่อยได้และคนตั้งคำถามกับมันได้ง่ายมาก แต่ว่าบุคลากรของคณะอาจารย์สามารถทำ สิ่งเหล่านี้ให้ออกมาเป็นรูปธรรมได้ทำให้มันออกมาเป็นหลักสูตรมีการวัดผลได้ แล้วเรารู้สึกว่าเราเปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่เขาทำเยอะมาก
มิติมวลรวมต่างๆ เหล่านี้ครับมันไม่ได้มา เพราะว่าเราศึกษาการอ่านบทความวิชาการอยู่ในห้องเรียน แต่มันได้มาจากการที่เราได้ลงมือปฏิบัติ ได้ลงไปยังพื้นที่จริง ได้ลงพื้นที่ภาคสนาม ได้ร่วมเรียนรู้กับคณาจารย์ต่างสาขาวิชาได้เรียนรู้ โดยการแลกเปลี่ยนในพื้นที่ที่มีความปลอดภัยครับ
รู้สึกว่าการเรียนรู้มันอยู่ทุกช่วงเวลาของชีวิตไม่อยู่แค่ในสถานศึกษา เราอยากให้การเรียนรู้อะมันเชื่อมโยงทั้งข้างนอกแล้วก็ข้างในให้ได้กลับมารู้ว่าโอเคเราเรียนว่าสภาพสังคมมันเป็นอย่างเงี้ย แล้วสภาพสังคมนั้นอะมันส่งผลอะไรกับเรา หรือว่าตัวเราอะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สังคมมัน เป็นแบบนี้หรือเปล่า
เราทุกคนน่าจะมีภาพอยู่แล้วว่าเฮ้ยสังคมอะ สังคมที่แบบเราอยากอยู่หรือว่าสังคมที่ดีสำหรับเรามันเป็นยังไง แต่ว่าสังคมที่ดีของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นสำหรับทิปความสำคัญของการเปลี่ยนแปลงสังคมตรงนี้คือ การเปลี่ยนแปลงให้สังคมเนี้ยมันพร้อมที่จะเข้ากับทุกคนได้ เป็นสังคมที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับทุกคนที่เราจะสามารถเติบโตในแบบของตัวเองได้ สามารถเติบโตเป็นตัวเองได้ แล้วก็ดีใจที่ได้เติบโตอย่างเป็นตัวเองค่ะ ให้มันเป็นสังคมที่แบบ เป็นสังคมแห่งแบบว่าการเรียนรู้ที่จะเคารพคนอื่น แล้วก็เคารพตัวเองด้วย